สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family วันนี้นะคะข้าวปุ้นก็มาสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนถั่วลิสงค่ะ สวนถั่วลิสงนะคะ โอ้ยยืนเองได้แล้วค่ะ โอ้โหข้าวปุ้นชอบเดินในทรายบนทรายนะคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ ข้าวปุ้น ปุ้นทำอะไรคะข้าวปุ้นถอนถั่วลิสงเหรอคะ วินไหมคะ โอ้ยยืนได้แล้ว ปุ้นยืนได้แล้วเหรอคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจำ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ ยืนขึ้นได้ ยืนขึ้นเลย
ยืน
ยืนขึ้นได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
นะคะ นี่ก็จะมีสวนกล้วย แล้วก็จะมีสวนข้าวโพดค่ะ อยู่ท่ามกลางสวนมันนะคะ วันนี้เราก็เนี่ยค่ะเรามาถอนถั่วลิสง แล้วเราก็มาเอาข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ แล้วตอนนี้ข้าวปุ้นก็กำลังเล่นทรายค่ะ เดี๋ยวป้าเหยียบทรายหน่อยสิ โอ้ยทรายนุ่มจังเลย ทรายนุ่มจังเลยค่ะ ทรายนุ่มจังเลยค่ะ ลิงน้อยหางลิงน้อย ลิงน้อย ลิงน้อย สวัสดีค่ะ ลุงลุงป้าป้านะนะอาพี่พี่ทุกคนค่ะ วันนี้ปุ้นก็ อยู่ธรรมชาตินะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นี่ค่ะ ปุ้นกำลัง ชอบมากเลยค่ะ ปุ้นชอบมาสวนมาไร่มานามากเลยนะคะ
ไปไหน
ปุ้นกำลังจะไปไหนคะ
ไปไหนคะ
ปุ้นอยากไปไหนคะ อันนี้ก็จะเป็นมันเทศใช่ไหม
ใช่
มันเทศ ต้นมันเทศนะคะปุ้นก็กำลังจะถอนถั่วลิสงนี่นะคะ ต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
บาย บาย
ยืนเลยค่ะ
ว้า
ยืนค่ะเก่งมาก เจาะจึงจึงเจาะจึงจึงปุ้นเก่งมากเลยค่ะ
ว
ปุ้นเก่งมากเลยค่ะเอาตบมือแปะแปะ
มือ
ตบมือแปะแปะ
Clap your hand.
ค่ะ ยืนได้นานแล้วค่ะ เริ่มยืนได้นานแล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวปุ้น10 เดือนแล้วนะคะ โอเค ข้าวปุ้นชอบไหมคะข้าวปุ้นเดินมาเร็ว ปุ้นเดินเดินเดิน เดินหาอาสนว้าว เดินผ่าน เดินผ่าน โอ้ย
คือเดินค่ะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอคะ
นะ ไปค่ะ ไป
เดินเดินเดิน
ต่อต่อต่อ
เดินเดินเดิน เดินเดินเดินเร็วมาก
Yeah
ปุ้นเดินเร็วมาก
yeah yeah
ปุ้นเดินเร็วมากค่ะ
ว้าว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  yeah yeah
ทางโน้นก็ทรายเยอะ ปุ้นเดินเร็วมากค่ะ ปุ้นชอบไหม
พอแล้วเราเหยียบน้ำพอแล้ว
ปุ้นชอบมานาไหมคะ
ชอบค่ะ ว้าว
เดินกลับมาเดินกลับมา
ไปถอนถั่วอีก
มาแล้วมาแล้ว
ถอนถั่วไปถอนถั่วนะ Yes.
ถอนช่วยถั่วค่ะ
เอาพอแล้วเหรอ เอายังไง อ๋อ ให้อาอุ้ม อ๋อ
อ๋อ
บายบาย ยังไม่ครบอาว่า ไปต่อ ไม่ต่อ ไปต่อ go go ไปเอาถั่วลิสงไป
Go. Go.
เอาถั่วลิสงดีกว่าตึ๊ดตึ๊ด one two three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  จ้ะ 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 อ่ะ เห็นถั่วยัง เออเหยียบไปได้ของเกียน ไปถอนนู่นต้นนู้น เอาต้นนู้นนะ เอาต้นนี้นะ
ตอนนี้ข้าวปุ้นได้มา
โอเคไหม
แต่ว่าวันนี้ข้าวปั้นไม่มาค่ะ เพราะว่าข้าวปั้นยังนอนไม่เพียงพอค่ะ ข้าวปุ้นวันนี้นอนเยอะก็เลยมาได้มาเที่ยวกับ ลุงลุงป้าป้า อาคุณอา คุณพ่อแล้วก็คุณปู่คุณย่าค่ะอยู่นี่หมดเลยค่ะ จับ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  นี่ค่ะ
โอเค
ถอนถั่วเหรอคะ ถอนถั่วเหรอคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวอาชนถอนให้ดู
ปุ่นนะนี่อาถอนให้ดูนะคะ จับ
นะคะ
ปึ๊บ
จับนี่นะคะ จับนี่นะคะ ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ว้าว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  ว้าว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 เห็นไหมโอ้โหถั่วเต็มเลย
โอ้
ถั่วเต็มเลยค่ะ อือหือ ค่ะ <laughs> สงสัย สงสัยนะ สงสัย
ตรงนี้นุ่มมากเลยนะปุ่นอาจจะบอกให้
อ่ะ เหยียบสิเหยียบสิ
อย่า
ว้า ว ว้าว มีทรายด้วย เล่นทรายด้วย อยากเล่นทรายไหมคะ สงสัยไหมคะ
โอ้
ไม่ยอม ไม่ยอมจับ เดินเลยมา เดินมา
ไป go go มาแล้วเสียงรถมาแล้ว รถลุงจุ้ยมาแล้ว จับเดินเลยค่ะ เดินไป
ว้าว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  ลุงจุ้ยมาแล้วว้าว
โอ้ยเดินจริงๆด้วย
มาจริงๆด้วย ลุงจุ้ยมาแล้ว
ปุ่นอาเดินลำบากอย่างเงี้ย
มา ว้า
ไป
ว
go
ก็ลุงจุ้ยมาแล้วค่ะลุงจุ้ยมาแล้ว
โบกรถโบกรถไปโบกรถ
ลุงจุ้ยเร็วเร็วเร็วมาบอกรถเร็วมาบอกรถเร็ว บอกรถเร็วบอกรถเร็ว
โอ้เดินเก่งจังเลย
บอกรถบอกรถบอกรถ
ทางขรุขระก็เดินได้เที่ยงตรง
บอกรถบอกรถ
ถอย
ถอยถอย
ถอยถอย
ถอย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 
ถอยถอยถอยเดินหน้าเดินหน้ามา
ป้าไปเอาตะกร้า
ให้เขามามา ถอ
ถอย
ยถอย ตาย ตา
จ้า
ย
จ้า จ้านี่แหละค่ะ โบกรถถอยๆนี่แหละค่ะ ป้ารถชนเลยค่ะ
ตาย ตา
จ้า
ย
จ้า
ตาย
เนี่ยคุณลุงมาพอดี
ตาย
ใช่
โอเค โอเค
ใช่โอเคยัง โอเคยัง
โอเคยังคะ โอเค โอเคปรบมือ Clap your hand
Clap your hand Clap your hand
Clap your hand.
ใช่ใช่
Clap your hand.
จ้า เมื่อกี้ถอยรถน่ะรู้ได้ยินไหมน่ะ ที่บอกว่าถอยถอยปุ้นปุ้นบอกว่าถอย
ไม่ได้ยิน
ไม่เชื่อปุ้นหรอก
ถอย
เห็นไหมป้าเชื่อเป็นไงล่ะ
เอาถอนนะจุ้ย
นะ
ถอยถอยถอย
ถอน
นี่เขาพูดหมดแล้วเหรอ
เอาพอแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะเอาไปก็กินไม่หมดเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
โอ้
ถอย
ไปเอาถั่วขึ้นรถไปเอาถั่วขึ้นรถไปไป
ค่ะ เดินเดิน
ไป go go
อีกนิดนึง
go
ไปไปเร็ว
go go ไป เอาถั่วขึ้นรถนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้ทางนี้
นี่รถอยู่ทางนี้ไปไป go ว้าว
ทางนี้ทางนี้
จ้า งามอยู่จ้า เบอร์เอาหยาออกก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาข้าวปุ้นมาที่สวนถั่วลิสงค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะคะ
จ้า
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ปุ้นบ๊ายบาย
บ๊ายบายเมื่อกี้